เนี่ยครับฝนตกลงมาอย่างหนักกว่า 2 ชั่วโมงนะครับก็เลยทำให้ดินบนภูเขาด้านหลังตลาดนัดบ้านศาลาด่านตำบลศาลาด่านอำเภอเกาะลันตาครับสไลด์พังถล่มลงมาครับพร้อมๆกับดินโคลนแล้วก็ก้อนหินขนาดใหญ่ด้วยครับแต่ว่าโชคดีครับที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีบ้านเรือนของประชาชนมีเพียงพ่อค้าแม่ค้าที่เขากำลังตั้งแผงขายของกันในตลาดก็พากันวิ่งหลบหนีออกมานะครับนายสมนึกจงรักครับพ่อค้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ได้เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังจัดเตรียมของตั้งแผงเพื่อที่จะเปิดตลาดนะครับมันเกิดฝนตกลงมาหนักครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงครืนดังครับเหมือนฟ้าผ่าก่อนที่หน้าดินบนภูเขาเนี่ยจะพังถล่มลงมาด้านล่างตลาด ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขาต้องพากันวิ่งหนีตายออกมานะครับเพราะว่าเกรงว่ามันจะเกิดปัญหาซ้ำรอยเหมือนกับที่จังหวัดภูเก็ตและฝนที่ตกหนักบนเกาะลันตาครับคุณผู้ชมครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายๆจุดนะครับโดยเฉพาะที่ย่านการค้าย่านการท่องเที่ยวน้ำเนี่ยระบายไม่ทันแล้วก็ท่วมถนนสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรครับก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดนะครับแล้วก็มีรถเสียจากการจมน้ำไปหลายคันครับและน้ำเนี่ยก็ยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ต่ำกว่าถนนอีกหลายหลังครับ